สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ผมเติร์กในช่องkittithat TH ครับ ถ้าถามว่าทำไมไม่ลงคลิป พอดี ง่ายๆก็คือติดเกมครับ ใช่ ติดเกมครับ ถ้าถามว่าคิดยังไงไม่ใช่เล่นแบบนี้ อยากเล่นอ่ะ เอาเริ่มดิ เอามีโจรผู้ร้ายด้วย สร้างรกเอารออะไร ไปดิแหม ถ้าถามว่าทำไมมีตังค์เยอะ แอบเล่นครับ เฮ้ย มาครับ มาครับ เอ้า บุ้ม ลมไม่ฟังก็บุญแล้ว ผมจะมาช่วยธนาคารเองนะครับ แอกไว้ก่อน แอกไว้ก่อน โอ้โห ถ้าโจรมันเข้ามาได้ไงวะเนี่ย โจรยินแค่เนี้ย โอ้ได้ตังค์ด้วย อ่ะ ขึ้นรถต่อ ได้ข่าวว่ารถนี้มันมีกิจกรรมใหม่นะ เกมแนวเนี้ยมันมีกิจกรรมใหม่ เสียงรถอาจจะดังไปหน่อย เปลี่ยนรถเลย เสียงรถโคตรดัง อ่ะ ไปต่อ อ้าว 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 วันนี้ฮะ หาเหล็ก แล้วจะเอาเหล็กมาจากไหนวะ รับไปงั้นแหละ ไม่ทำ ไปต่อ เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมาก นอกจากขับรถเล่นแล้วก็ฟาร์มเงิน แล้วมีการแข่งด้วยนะ สามารถแข่งกับเพื่อนได้หรือยังไงอ้าว อ๋อ ยีไปทีนึง นี่ยีไปทีนึง อะไรเนี่ย มอนเตอร์แจม อ้าว ไม่ไป อ้าฮ่า มา โอ้ ต้องใช้รถแบบนี้สินะ ชักก็มี และเป็นรถฉลามซะด้วย เสียงเกมโคตรดัง เอาได้เวลางานแล้วแหม อ้าว มาละ ผมว่าไม่ได้ โอ้โคตรดังเลย อันเรื่องแหกผม โอ้โหรถโคตรดังเลย เฮ้ยชนอีกแล้ว เฮ้ยยีไปทีหนึ่ง อ้าวเฮ้ยรถเป็นไรเนี่ยไอ้ เฮ้ยชนอีกแล้ว ไอ้เป็นไรเนี่ย ชนบ่อยเหลือเกิน ป่าเลยป้า นั่นไงเรียบร้อยติด พูดยังไม่ทันขาดคำเลย เอาลุยต่อ เอาเฮ้ย รถค้าง ไปต่อ เฮ้ยมาอีกแล้วชนอีกแล้วโอ้ อ้าวชนอีกแล้ว โอ้ นี่เราขับรถเซียนเหมือนกันนะเนี่ยฮะ โอเคเราได้ทำการเปลี่ยนรถแล้วไป ดีนะรถนี้เสียงไม่ค่อยดัง ไปบ้านกันดีกว่า ในบ้านไปทางไหน อ่ะ เฮือชนมาทีหนึ่งเทพเวลา หว้า นี่ใช่ไหมนี่ เอ๊ะใช่ลุงที่เอา ให้ไปเอาเหล็กใช่ไหมเนี่ยโอ้ ไม่เป็นไร ก็ไม่รู้ทำไง มาต่อ อันนี้ไปทีหนึ่ง โอ้โห เอารถไปไหนเนี่ยเอา โจรอยู่นี่ อยู่ไหนอยู่ไหน แฮ่แน่ มาจากที่ดี นี่ได้จังเลย ใครวะเนี่ย สักเกะมาต่อ เอางั้นจะว่าไปบ้านเลยดีกว่า ไม่เอาไม่วัดไม่มันดี ต้องขับบ้านเลยดีกว่า กลับถึงบ้านเลย อ๋ออยู่นู่น อ๋อ บอกเลยรถอ้ายเร็ว มาฮะมาถึงแล้วครับ เอ้ยยังไม่ถึงนี่ อีกไกลเลย นี่บ้านอ้ายสถานีตำรวจ หลบในผังก็บุญแล้ว โอเคเกมนี้ไม่มีอะไรมากครับ งั้นก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย ใครขับรถมาเนี่ย